หลังจาก Avenger Endgame ได้จบไป เราก็ต่างรู้กันดีว่าหัวหอกหลักของทีม Avenger อย่างสตีฟโรเจอร์กัปตันอเมริกา ได้ตัดสินใจย้อนเวลากลับไปในอดีต วางมือจากทุกสงคราม ใช้ชีวิตอย่างปุถุชนแล้ว โดยเขาเองก็ได้มอบตำแหน่งกัปตันอเมริกานี้ สืบต่อให้กับแซมวิลสัน อดีตฟอลคอนฝีมือสุดฉกาจให้สานต่อเจตนารมณ์ของเขา และเพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวตนว่าแซมวิลสันเหมาะสมจะเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่หรือไม่ ภัยร้ายรูปแบบใหม่ที่เป็นถึงท่านประธานาธิบดีคนใหม่ของประเทศสหรัฐ ที่ว่ากันว่าชายคนนี้มีพลังฮักสีแดงในร่างกายสุดแข็งแกร่ง ยากที่ใครนั้นจะต่อกรที่ยังมาพร้อมกับอำนาจทางการเมืองอย่างเต็มรูปแบบ เขาคนนี้ครับกำลังจะนำพาโลกใบใหม่นี้ไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามที่คนนับล้านล้านจะต้องเสี่ยงภัยอันเลี่ยงไม่ได้ ชะตากรรมครั้งใหม่ของโลกใบนี้นั้นจะมีจุดจบลงอย่างไร สวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟังหนังที่มีชื่อเรื่องว่ากัปตันอเมริกา Brave New World ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ นี้ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา เท็ดเดียส ทันเดอร์โบลต์ รอส อดีตท่านนายพลชื่อดังที่เคยมีข่าวฉาวโฉ่โด่งดังไปทั่วทั้งโลก คือสมัยที่เขาเป็นนายพลคุมกองทัพของสหรัฐ ชายคนนี้เคยออกคำสั่งให้มีการไล่ล่าฮัก หรือด็อกเตอร์บรูซแบนเนอร์ที่เราก็ต่างรู้จักกันดี ในสมัยที่บรูซยังเป็นฮักใหม่ๆ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็จบลงตรงที่ว่าฮักได้มีการต่อสู้กับอโบมิเนชันจนทั่วทั้งเมืองครับพังพินาศราบเป็นหน้ากลองการตัดสินใจที่ผิดพลาดของนายพลรอสในครั้งนั้น ไม่เพียงแต่ประชาชนโกรธจัดเป็นอย่างมาก ลูกสาวแท้ๆของเขาอย่างด็อกเตอร์เบ็ตตี้รอสที่คบกับบรูซแบนเนอร์ในช่วงเวลานั้น ก็ไม่เคยคุยกับพ่อของตนเองตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แม้วันที่นายพลรอสประสบความสำเร็จในชีวิต ได้กลายเป็นประธานาธิบดีของประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างสหรัฐอเมริกาเองก็ตาม ห้าเดือนต่อมาที่ประเทศเม็กซิโก ภาพเหตุการณ์ได้ตัดมาที่ชายคนนี้ เขามีชื่อว่าแซมวิลสัน กัปตันอเมริกาคนใหม่ของประเทศนี้ หลังจากที่กัปตันคนเดิมครับอย่างสตีฟโรเจอร์ได้วางมือไปแล้วหลังจากจบ Avenger Endgame แซมในฐานะกัปตันคนใหม่ ชุดยูนิฟอร์มของเขาได้รับการอัปเกรดเป็นอย่างดี ด้วยความช่วยเหลือจากประเทศวากันดา ชุดของแซมก็เลยประกอบไปด้วยแร่ไวเบเนียมเกือบทั้งชุดเลย มีความแข็งแกร่งขั้นสุดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีของ Black Panther อีกด้วย ในวันนี้แซมได้รับภารกิจสำคัญในการมาตามล่าของที่ถูกชิงไปจากผู้ก่อการร้าย ที่มีนามว่าไซไวเดอร์ ตัวร้ายสุดฉกาจหัวหน้าแก๊งเซอร์เพนต์คือไอ้ตัวร้ายไวเดอร์มีความประสงค์จะขายอาวุธลับบางอย่างให้กับผู้ซื้อนิรนาม แต่ที่แปลกก็คือผู้ซื้อคนนั้นครับกลับไม่ปรากฏตัวในการซื้อขายครั้งนี้ คนที่มาแทนเนี่ยกลับกลายเป็นแซมวิลสันกัปตันอเมริกา มายุติการซื้อขายในครั้งนี้ซะอย่างนั้นไป โดยการที่แซมวิลสันครับจัดการกับลูกน้องของไซไวเดอร์เกือบทุกคนจนเดี้ยง เคียงข้างไปกับคู่หูคู่ใจของเขาอย่างวาคินทอเรส วาทีฟอลคอนคนใหม่ มารับช่วงต่อจากแซมหลังจากที่แซมรับไปรับตำแหน่งกัปตันอเมริกา สองหนุ่มนี้บู๊แหกแหลกสะบั้น จัดการคนของไวเดอร์จนเกลี้ยง ตามด้วยการช่วยตัวประกันแต่ละคน และปิดฉากด้วยการชิงของกลางกลับมาได้สำเร็จ ปิดฉากภารกิจนี้เกือบจะสวยงามแล้วครับ ถ้าไวเดอร์ไม่หนีไปได้เสียก่อน โดยหลังจากภารกิจครั้งนี้ได้จบลงไปเนี่ยแซมพระเอกของเราก็เอาตัววาคิน ไปแนะนำให้กับชายคนหนึ่งให้ได้รู้จัก ชายคนนี้ครับมีนามว่าไอซีอาร์แบรดลีย์ชายคนนี้เคยปรากฏตัวมาแล้วในซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier คือ ไอ ซี อาร์ ครับเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เคยได้รับเซรุ่ม super soldier จนทำให้มีกล้ามเนื้อและพละกำลังมหาศาล ไม่แตกต่างจากสตีฟโรเจอร์กัปตันคนก่อนเลยทว่าอดีตของ ไอ ซี อาร์ เนี่ยไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ เนื่องจากที่ว่าเขาถูกรัฐบาลของอเมริกาเอง สั่งจำคุก ไอ ซี อาร์ ไปทั้ง สามสิบ ปีเต็ม ในคดีที่เขาไม่ได้ก่อ เพื่อหาข้ออ้างรับในการศึกษา ไอ ซี อาร์ มากขึ้น คือรัฐบาลสหรัฐพยายามจะสกัดเซรุ่ม super soldier มาจากตัวของเขา นี่ก็เลยเป็นเหมือนอดีตที่ไม่ค่อยสวยงามสำหรับชายคนนี้สักเท่าไหร่ ต่อรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา ซึ่งหลังจากที่แซมแนะนำวากินให้กับ ไอ ซี อาร์ ได้รู้จักเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไอ ซี อาร์ ก็เลยขอพูดเปิดใจกับแซมตามตรงว่าเขาไม่ชอบมากๆเลย ว่าการที่แซมในฐานะกัปตันทำภารกิจโดยตรงให้กับท่านประธานาธิบดีรอส ทั้งที่แซมเองก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าสมัยที่รอสยังคงเป็นนายพล เขาเป็นหนึ่งคนที่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำกับ ไอ ซี อาร์ ในสมัยนั้น แซมก็เลยตอบเหตุผลที่สำคัญกลับไปว่า การที่เขาทำงานให้กับรัฐบาลแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเขาต้องการจะเชิดชูตัวรอสหรอกนะ แต่เพื่อสอดแนมรอสต่างหาก เพื่อคอยสังเกตการเขาไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง ไอ ซี อาร์ ได้ยินคำพูดนี้จากปากของแซมเขาก็สบายใจ ทีนี้แหละครับแซมก็เลยออกปากชวน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไอ ซี อาร์ นายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ถึงเวลาต้องเปิดตัวนายให้กับชาวโลกได้เห็นแล้วแหละ แซมก็เลยจัดการเชิญ ไอ ซี อาร์ ไปทำเนียบขาวด้วยกัน ไปงานเลี้ยงครับที่ท่านประธานาธิบดีรอสจัดขึ้นในคืนนี้ เพื่อแถลงการบางอย่างให้กับชาวโลกได้รับรู้ ไอ ซี อาร์ ตอบรับคำเชิญ ก่อนที่ภาพการจะตัดมาที่งานเลี้ยงของรอสในทำเนียบขาว รอสในตอนนี้ขอคุยกับแซมเป็นการส่วนตัว ถึงเรื่องบางอย่างครับที่เขาตั้งใจทำในเร็ววันนี้ นั่นคือการก่อตั้งทีมอเวนเจอร์ขึ้นมาใหม่คำพูดนี้ของรอสก็เลยทำให้แซมค่อนข้างแปลกใจ เพราะถ้าเขาจำไม่ผิด คนที่เป็นหัวหอกในการร่างสนธิสัญญาโซโคเวียขึ้นมา ที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้อเวนเจอร์วงแตกก็คือนายพลรอสมิใช่เหรอ ไงตอนนี้ท่านถึงกลับลำซะแบบนั้นล่ะ นายพลรอสก็เลยให้เหตุผลไปครับ ว่าหลังจากจบอเวนเจอร์ Endgame สิ่งที่ทีมอเวนเจอร์ทีมก่อนได้ทิ้งเอาไว้ คือการช่วยชีวิตคนครึ่งโลกให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง มันเป็นสิ่งที่น่ายกย่องจริงๆ โลกใบนี้ต้องการอเวนเจอร์ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะมีใครที่สามารถสร้างทีมอเวนเจอร์ขึ้นมาใหม่ได้ คนคนนั้นต้องเป็นแซมนาย กัปตันอเมริกาคนใหม่ ซึ่งบอกตามตรงแซมขอเอาเรื่องนี้กลับไปคิดดูก่อนแล้วกัน และแล้วครับช่วงเวลาสำคัญของงานเลี้ยงคืนนี้ก็ได้มาถึง ท่านประธานาธิบดีรอสได้เปิดตัวแร่ชนิดใหม่ที่เพิ่งถูกค้นพบในนามอะดาแมนเทียม คือแร่ชนิดนี้ครับถูกค้นพบในตัวของเซเลสเทียลเทียมัตที่เคยถูกกำจัดไปในหนังเรื่อง Eternal ร่างไร้วิญญาณของเทียมัตนั้นได้กลายเป็นเกาะขนาดใหญ่กลางมหาสมุทรอินเดีย เขตน่านน้ำที่ไม่อยู่ในการปกครองของประเทศใดๆ หลังจากการศึกษาระยะสั้น พวกเขาได้พบว่าแร่อะดาเมนเทียมสามารถเข้าได้กับทุกวิทยาการที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์ การแพทย์หรือว่าการรบ แถมความแข็งแกร่งของมันยังมีมากกว่าแร่ไวเบเนียมอีกต่างหาก โชคไม่ดีที่ล็อตแรกของอะดาเมนเทียมที่ถูกสกัดโดยประเทศญี่ปุ่น เคยถูกผู้ก่อการร้ายชิงไป แต่ทว่าในตอนนี้เราประเทศสหรัฐสามารถชิงมันกลับมาได้เป็นที่เรียบร้อย มันก็เลยเป็นการพิสูจน์ว่าไม่ว่าใครหรือประเทศใดก็ตาม ก็ต่างมีความต้องการแร่อะดาเมนเทียมนี้ให้กับประเทศตนเองกันทั้งนั้น ขืนปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปครับ สงครามแย่งชิงแร่นี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ประธานาธิบดีรอสก็เลยเกิดไอเดีย ในการจะร่างสนธิสัญญาในการแบ่งแร่อะดาเมนเทียม ให้กับทุกประเทศในปริมาณเท่าๆกัน เพื่อใช้มันในการฟื้นฟูและก็พัฒนาประเทศของตน ให้ก้าวล้ำกว่าใครในจักรวาลนี้ทว่ายังไม่ทันที่รอสจะกล่าวจบ จู่ๆครับไอเซอาแบดลีย์ก็ชักปืนออกมาจากกระเป๋า ยิงตรงดิ่งไปที่ทางของประธานาธิบดีรอสในทันที เล่นเอาทั่วทั้งงานครับอลหม่านไปหมด ต่างคนต่างหนีเอาชีวิตรอด โชคดีที่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้รอสเองไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ไอเซอาเองที่รู้ว่าแผนการตนเองไม่ได้ผลพยายามจะวิ่งหนีไป สุดท้ายก็จนมุมครับ ถูกจับกุมจนได้โดยตัวของเพื่อนของเขาเองอย่างแซมวิลสัน ซึ่งแซมในตอนนี้ไม่เข้าใจจริงครับในสิ่งที่ ไอ ซี อาร์ เพิ่งทำลงไปนายทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร ไอ ซี อาร์ ก็เลยตอบกลับแซมไปตามตรงครับ ว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นหรอ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย มันก็เลยบีบให้แซมไม่มีทางเลือก เขาจำต้องจับกุมตัว ไอ ซี อาร์ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในข้อหาที่ร้ายแรงที่สุดในประเทศ แน่นอนครับว่าทางฝั่งของประธานาธิบดีรอสไม่ยอมอ่อนข้อกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน บทลงโทษเดียวที่เหมาะสมกับ ไอ ซี อาร์ ในตอนนี้ก็คือการตุยเท่านั้น มันก็เลยทำให้ตัวแซมครับต้องขอเข้าไปคุยกับรอสเป็นการส่วนตัว เพื่อขอรอสให้ตนเองไปสืบสวนสอบสวนหาความจริงในเรื่องนี้ทว่ารอสในตอนนี้ไม่สนคำพูดของแซมอีกต่อไปแล้ว ไอ ซี อาร์ เป็นเพื่อนของแซม เพราะฉะนั้นแซมต้องรับผิดกับการกระทำในครั้งนี้ด้วย รอสจัดการปลดแซมออกจากตำแหน่งของรัฐบาลในทันที ก่อนที่เขาจะแต่งตั้งให้รูสแบสรอสหัวหน้ารปภสาวเป็นคนนำสืบเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ โดยหลังจากที่แซมถูกปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาเองไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด เขาพยายามจะหาทางช่วย ไอ ซี อาร์ ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าคำพูดหนึ่งของ ไอ ซี อาร์ ยังคงก้องอยู่ในหู ว่าการกระทำของเขาในคืนนั้น ไอ ซี อาร์ ไม่รู้ตัวว่าตนเองเพิ่งทำลงไป ยังกับว่าเขาโดนสะกดจิตยังไงอย่างนั้น ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้แซมเองก็เคยเห็นมามาก่อน ในกัปตันอเมริกาวินเทอร์โซเจอร์ในตอนที่บักกี้บานเคยถูกบารอนซีโมสะกดจิต ซึ่งวาคินทอเรสคู่หูของแซมเองก็เหมือนจะเจอเข้ากับบางอย่าง ในงานเลี้ยงคืนนั้นด้วย มือถือของลุง ไอ ซี อาร์ ณตอนนั้น มันมีการยิงแฟลชใส่หน้าเขาด้วย มันยิ่งทำให้แซมเริ่มมั่นใจ ว่ามีใครบางคนบงการเรื่องนี้อยู่ แถมตัวเขาเองยังติดใจในภารกิจแรกที่ทำที่เม็กซิโก ทำไมคนซื้อปริศนาถึงไม่ไปซื้ออะดาเมนเทียมจากกลุ่มของเซอร์เพนต์มันเหมือนกับว่ามีใครบางคนอยากให้แซมทำภารกิจนั้นสำเร็จได้โดยง่ายเพื่อที่ว่าแซมจะได้ไปฉลองความสำเร็จที่ทำเนียบขาวยังไงอย่างนั้นซึ่งระหว่างที่แซมกำลังสืบหาความจริงเรื่องนี้อยู่เขาเองก็โดนไซไวเดอร์หัวหน้าแก๊งเซอร์เพนต์เข้ามาลอบโจมตีตนเองครับจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเพราะว่าแซมไม่ได้มีชุดกัปตันอเมริกาสวมใส่ในตอนนี้แต่อย่างใดแม้ว่าแซมเองจะเจ็บหนักพอสมควรจากการโจมตีของไวเดอร์สุดท้ายแล้วแซมก็สามารถเอาชนะหมอนั่นมาได้สำเร็จก่อนจะส่งไวเดอร์ไปคุกที่แน่นหนาที่สุดในโลกอย่างคุกเดอะราฟตัดภาพกลับมาสถานการณ์การเมืองโลกในตอนนี้กันต่อทุกประเทศต่างรู้กันดีว่าหลังจากที่ประธานาธิบดีรอสถูกลอบโจมตีที่ทำเนียบขาวมาแสดงให้เห็นถึงความไม่แข็งแกร่งของระบบรักษาความปลอดภัยของตัวเขาและประเทศสหรัฐเอาเสียเลยพวกเขาก็เลยอยากจะถอนตัวจากสนธิสัญญาในการแบ่งแร่อะดาเมนเทียมแถมยิ่งในตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นแต่เดิมครับเคยเป็นพันธมิตรจับมือกับสหรัฐว่าจะร่างสนธิสัญญานี้ไปด้วยกันในตอนนี้ก็ถอนตัวอย่างเป็นทางการแล้วนานาประเทศก็เลยเริ่มระส่ำระสายการแบ่งแร่อะดาเมนเทียมคงอาจจะไม่เกิดขึ้นการทำสงครามแย่งชิงมันต่างหากล่ะอาจจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงประธานาธิบดีรอสเองก็เริ่มกุมขมับสั่งการเดินทางไปโตเกียวในทันทีเพื่อเจรจากับนายกญี่ปุ่นในขณะที่ทางฝั่งของแซมเองครับในตอนนี้เขาเริ่มตามหาเบาะแสของผู้ซื้อปริศนาจากภารกิจแรกเพราะเขาเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าชายคนนี้นี่แหละครับน่าจะเป็นคนบงการเรื่องนี้ทั้งหมดมาตั้งแต่ต้นเบาะแสเดียวที่แซมพอจะหาได้ก็คือคุกลับแห่งหนึ่งที่เมืองเวอร์จิเนียคุกเอ็กโควันชายคนนี้ต้องอยู่ที่นั่นเป็นแน่เมื่อแซมกับวาคินเดินทางไปถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยพวกเขาก็เจอเข้ากับห้องแลบประหลาดที่ตั้งอยู่ในคุกด้วยซึ่งมันน่าแปลกจริงๆคุกที่ไหนว่าจะมีแลบอยู่แถมในโต๊ะทำงานยังเต็มไปด้วยแผนการร้ายมากมายหนึ่งในใบหน้าที่ปรากฏก็คือหน้าของ ไอ ซี อาร์ แบดลีย์เพื่อนของแซมนั่นเองแล้วก็อีกคนหนึ่งครับประธานาธิบดีรอสยาบางอย่างที่ท่านนั้นกำลังกินอยู่เพื่อรักษาโรคประจำตัวมันเป็นยาสูตรพิเศษที่ถูกตัวร้ายคิดค้นขึ้นมาเป็นแน่เพื่อแผนการอะไรบางอย่างและเมื่อวาคินไปค้นที่คอมพิวเตอร์ของตัวร้ายก็เจอเข้าจริงๆกับโปรแกรมในการสั่งการควบคุมจิตใจมันเป็นการสั่งการจิตใต้สำนึกของใครเองก็ตามที่เป็นเป้าหมายผ่านการสะกดจิตไม่ว่าจะเป็นการใช้แฟลชหรือว่าการใช้เสียงเองก็ตามวาคินที่รู้แบบนั้นก็เลยพยายามจะหาทางแก้เพื่อที่ว่าตนเองในอนาคตจะได้ไม่โดนสะกดจิตอะไรแบบนั้นอีกตัดกลับมาที่ทางฝั่งของรอสกันต่อหลังจากที่เขาเดินทางไปถึงที่ญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอสก็ตรงดิ่งไปเจรจากับนายกญี่ปุ่นในทันทีเพื่อหารือถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทำไมญี่ปุ่นต้องถอนตัวจากสนธิสัญญานี้ด้วยล่ะเพราะถ้านายไม่เอาด้วยแล้วล่ะก็
นานาประเทศจะถอนตัวกันหมด โลกของเราจะเข้าสู่สงครามอย่างเป็นทางการ ซึ่งนายกญี่ปุ่นเองก็บอกไปตามตรงว่า ประเทศญี่ปุ่นที่จำเป็นต้องถอนตัวก็เป็นเพราะว่าอเมริกาเป็นคนหักหลังเขานั่นเอง คือญี่ปุ่นเองไปสืบทราบในภายหลัง ว่าท่านประธานาธิบดีรอสได้เคยออกคำสั่ง ให้กลุ่มเซอร์เพนที่นำโดยไวเดอร์ ไปขโมยอะดาเมนเทียมมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ เพื่อหาข้ออ้างอย่างชอบธรรมให้ตนเองนั้นไปชิงมันกลับมา เพราะว่ามีใครบางคนส่งหลักฐานให้กับประเทศญี่ปุ่นเป็นการยืนยันแล้ว ว่าข่าวนี้คือเรื่องจริง ประธานาธิบดีรอสถึงกับพูดไม่ออกครับ ก็เลยได้แต่เลยตามเลย ถ้าญี่ปุ่นไม่เอาด้วยแบบนี้ เห็นที เราทุกประเทศต้องเข้าสู่ยุคสงครามอย่างเลี่ยงไม่ได้ ถ้าจะมีเพียงแค่ประเทศเดียวได้ครองอาดาเมนเทียม ประเทศนั้นต้องเป็นอเมริกา ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของแซมในตอนนี้กันต่อ หลังจากที่เขาได้ตรวจสอบเอ็กโควันไปได้พักใหญ่ ก็ได้เจอเข้ากับชายปริศนาคนหนึ่งที่มีนามว่าซามูเอลสเติร์น ชายอัปลักษณ์ร่างกายสีเขียวสมองโต ที่มาพร้อมกับความฉลาดระดับอัจฉริยะ คือต้องเท้าความกันก่อนว่าสเติร์นเมื่อก่อนครับ ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ด้วยอุบัติเหตุบางอย่างทำให้สมองของเขาได้สัมผัสกับรังสีแกมมาแบบเต็มๆ ถ้าเป็นคนปกติเนี่ยอาจจะเดี้ยงไปแล้ว แต่มันไม่ใช่กับสเติร์น สมองของเขานั้นเกิดการกลายพันธุ์ ปรับเปลี่ยนสารเคมีในสมอง ปลดล็อกระดับ ไอ คิว แบบไม่มีจำกัด ซึ่งถ้าจะเรียกว่าชายคนนี้นั้นเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกก็คงไม่เกินความจริงนัก แต่ทว่าโชคร้ายที่ชายคนนี้ก็ตกชะตากรรมเดียวกันกับ ไอ ซี อาร์ แบบเป๊ะๆ คือเขาได้ถูกยัดคดีและต้องติดคุกในสหรัฐ สุดท้ายได้กลายเป็นหนูทดลองครับของนายพลรอสในช่วงเวลาหนึ่ง ในระยะหลายปีที่ผ่านมานายพลรอสได้มีการใช้งานสมองของสเติร์นอย่างหนักในการช่วยคิดวิเคราะห์แยกแยะ สถานการณ์ต่างๆทางด้านการเมืองเพื่อส่งเสริมตัวเองครับจนได้กลายเป็นประธานาธิบดีในทุกวันนี้ได้ เพื่อแลกกับคำมั่นสัญญาเดียวที่เขาเคยมอบให้กับสเติร์นก็คือเมื่อเขาได้กลายเป็นประธานาธิบดีแล้วจะสั่งอภัยโทษให้กับชายสมองโตคนนี้ทว่าสุดท้ายรอสก็ได้หารักษาคำพูดไม่ เขาต้องการอยากจะใช้งานสเติร์นต่อไปในภารกิจในอนาคตอันใกล้ นี่ก็เลยกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ขับเคลื่อนแรงแค้นของสเติร์นเพื่อทำลายประธานาธิบดีรอสลงให้ได้ ไม่ว่าจะวิธีการใดก็ตาม นี่ก็เลยบีบให้วาคินกับแซมไม่มีทางเลือก เขาจำเป็นต้องหยุดสเติร์นเรื่องนี้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แต่จะมีหรอกครับที่สเติร์นนั้นจะยอมถูกจับง่ายๆ เพราะว่าอย่าลืมว่าคุกแห่งนี้มีผู้คุมมากมายครับที่คอยทำงานให้กับรัฐบาลทว่าในตอนนี้ถูกสะกดจิตไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แซมกับวาคินจะต้องรับมือกับทหารทั้งกองทัพ โดยที่พวกเขาห้ามทำอันตรายถึงชีวิตโดยเด็ดขาด เพราะอย่าลืมว่าพวกเขาเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆ แต่ถูกสะกดจิตมา มันก็เลยเปิดโอกาสให้สเติร์นหาจังหวะหนีออกจากคุกนี้ได้สำเร็จเข้าจนได้ แล้วเริ่มแผนการในเฟสต่อไป ตัดกลับมาที่สถานการณ์โลกในตอนนี้ นานาประเทศต่างรู้กันดีแล้ว ว่าญี่ปุ่นขอประกาศถอนตัวจากสนธิสัญญา ทีนี้แหละครับเกาะอาดาแมนเทียมแห่งนี้จะเป็นของประเทศไหน ก็จะต้องทำสงครามเพื่อแย่งชิงมันมาเท่านั้น ประธานาธิบดีรอสก็เลยออกคำสั่งโดยตรง ว่าเขาจะขอเป็นคนคุมกองทัพเรือเอง ในฐานะที่เขาเคยเป็นนายพลมาก่อน เพื่อเดินหน้าเรือรบไปสู่สมรภูมิเกาะอาดาเมนเทียม เตรียมความพร้อมจะทำสงครามแบบเต็มสูบ ในขณะที่แซมวิลสันเองครับรีบบินตรงดิ่ง เพื่อขอคุยกับนายพลรอสเป็นการส่วนตัว เพื่อบอกถึงแผนการของซามูเอลสเติร์นครับที่ได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้ว คือสเติร์นเนี่ยอยู่เบื้องหลังเรื่องราวนี้ทั้งหมด เขาจงใจทำให้สงครามโลกครั้งใหม่มันเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะว่าท่านเพียงแค่คนเดียว ท่านประธานาธิบดีรอส คือแซมตอนนี้ไม่เข้าใจ ในเมื่อท่านได้เป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยทำไมถึงไม่ปล่อยให้สเติร์นกลายเป็นอิสระสักทีนึงล่ะ จะเก็บมันไว้ทำไมเนี่ย รอสก็เลยพูดเปิดใจกับแซมไปตามตรงว่า ทั้งหมดนั้นก็เป็นเพราะว่าฉันกำลังจะเดี้ยงยังไงล่ะ ย้อนกลับไปก่อนหน้าไม่กี่ปี รอสเองประสบกับปัญหาด้านสุขภาพอย่างหนัก กล้ามเนื้อหัวใจของเขาทำงานผิดปกติ เขาเลยสามารถมีชีวิตอยู่ได้เพียงอีกไม่นานเท่านั้นก่อนจะเดี้ยงไป จนกระทั่งสเติร์นใช้สมองอันชาญฉลาดของเขา คิดค้นยาวิเศษขึ้นมาได้ คือยาที่ว่านี้ครับมันสามารถต่อชีวิตให้กับรอสไปได้เรื่อยๆ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญครับที่ว่ารอสไม่สามารถปล่อยสเติร์นไปได้จริงๆ ถ้ายานั้นหมดเมื่อไหร่ เขาก็เดี้ยงเมื่อนั้น โดยที่รอสเองก็หารู้ไม่ว่าในยาตัวนั้นมันมีสารเคมีบางอย่างที่สเติร์นจงใจใส่เข้าไปในนั้นด้วย โดยที่รอสเองก็ไม่ทันจะรู้ตัวว่าสารนั้นคืออะไร โดยยังไม่ทันที่แซมกับรอสจะคุยกันจบ จู่ๆเครื่องบินรบของสหรัฐสองลำที่บินอยู่เหนือน่านฟ้ามหาสมุทรอินเดีย ก็ขาดการติดต่อไปจากศูนย์บัญชาการ แล้วพุ่งตรงดิ่งไปยังเรือรบของประเทศญี่ปุ่น ที่เดินทางมาถึงแบบพอดีเดะพวกเขาสองลำครับเตรียมเปิดฉากการโจมตีใส่เรือรบของญี่ปุ่นในทันที แซมในตอนนั้นมองออกในทันทีว่าสองนักบินนั้นของสหรัฐน่าจะถูกสเติร์นครับควบคุมจิตใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขืนปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปสงครามโลกครั้งที่สามได้เกิดขึ้นเป็นแน่ ประธานาธิบดีรอสก็เลยออกคำสั่งให้แซมกับวาคินช่วยหยุดเรื่องนี้ที ก่อนที่ทุกอย่างครับจะบานปลายไปมากกว่านี้ ส่วนรอสเองจะช่วยต่อสายตรงไปหานายกญี่ปุ่น เพื่ออธิบายถึงสถานการณ์ในตอนนี้ ถึงเรื่องที่ว่านักบินของประเทศเรานั้นทรยศกำลังจะพุ่งจู่โจมไปที่เรือรบของนาย ในตอนนี้สหรัฐกำลังส่งคนไปหยุดเรื่องนี้อยู่ เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นจงใจเย็นอย่าเพิ่งตอบโต้กลับ แต่จะมีหรอกครับที่นายกญี่ปุ่นนั้นจะยืนอยู่เฉยรอรับการโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว เขาไม่ฟังคำพูดของรอสแต่อย่างใด เขาเตรียมพร้อมอย่างเต็มสูบจะสู้กลับสหรัฐ มันก็เลยทำให้นายพลรอสค่อนข้างเครียดจัดเป็นอย่างมาก จนอวัยวะภายในของเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนจะระเบิดออกมายังไงอย่างนั้นเลย มีบางอย่างในร่างกายของรอสในตอนนี้กำลังเกิดขึ้นกับตัวเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเครียดและความกดดันความโมโหมันพุ่งสูงขึ้นเกินที่เขาจะควบคุม ทว่าสถานการณ์ภายนอกเรือรบในตอนนี้กลับคลี่คลายลงจนได้ ด้วยความช่วยเหลือของแซมและก็วาคิน หยุดยั้งขีปนาวุธต่างๆครับที่สองนักบินสหรัฐพยายามจะทำใส่กองทัพของญี่ปุ่น แต่มันก็แลกกับการที่ว่าวาคินเองได้รับบาดเจ็บหนักจากการสู้รบในครั้งนี้ ถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นกันเลยทีเดียว และจะต้องถูกส่งเข้าห้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วน หลังจากที่ความตึงเครียดของสหรัฐและก็ญี่ปุ่นคลี่คลายลงแล้ว ร่างกายของรอสเองก็กลับมาอยู่ในการควบคุมอีกครั้ง ทุกอย่างครับผ่านไปได้ด้วยดี แต่ไม่ใช่กับซามูเอลสเติร์นที่เขาคอยสังเกตการอยู่ห่างไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่แผนการในการทำบางอย่างกับรอสมันไม่สำเร็จ แต่นั่นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสเติร์นได้เตรียมแผนการสำรองสำหรับเรื่องนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อย บักกี้บาร์นครับหรืออดีตวินเทอร์โซเจอร์ได้เดินทางมาให้กำลังใจแซมวิลสันหลังจากที่วาคินทอเรสถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลอย่างหนักคือบักกี้มีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ายังไงแล้ววาคินจะต้องรอดอย่างแน่นอนแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาไม่ใช่ความผิดของนายแต่อย่างใดแซมคือพระเอกในตอนนี้เริ่มจะคิดแล้วว่าหากว่าเขาฉีดเซรุ่ม super soldier เข้าไปในร่างกายตั้งแต่แรกเขาจะกลายเป็นกัปตันอเมริกาที่โคตรจะแข็งแกร่งไม่แตกต่างจากสตีฟโรเจอร์ไม่แตกต่างจากนายเลยบักกี้ไม่แน่นะว่าตอนนี้วาคินคงไม่เจ็บหนักขนาดนี้ก็ได้แต่บักกี้เองก็บอกไปตามตรงครับว่าแซมวิลสันว่านายไม่จำเป็นต้องใช้เซรุ่มนั่นนายก็เป็นกัปตันอเมริกาที่โคตรจะเก่งแล้วเพื่อนแซมที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยสบายใจไปเปราะนึงตัดกลับมาที่ทางฝั่งของรอสกันต่อหลังจากที่เขาได้คุยเปิดใจกับนายกญี่ปุ่นทั้งสองประเทศครับก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ญี่ปุ่นเองยอมรับจะเข้าร่วมสนธิสัญญานี้อย่างเป็นทางการแล้วในขณะที่นานาประเทศเองก็พร้อมจะเอาด้วยทีนี้แหละครับประธานาธิบดีรอสก็เตรียมจะแถลงข่าวเพื่อบอกกับประชาชนชาวโลกว่าเราจะมีการลงนามในสนธิสัญญานี้ในอีกไม่กี่อึดใจและเมื่องานแถลงข่าวลงนามสนธิสัญญาได้เกิดขึ้นก่อนที่การลงนามจะเริ่มต้นขึ้นนักข่าวก็เลยขอถามประธานาธิบดีรอสก่อนละกันถึงข่าวหลุดในเรื่องที่ว่าประเทศสหรัฐเองเป็นคนส่งตัวร้ายไปขโมยอะดาเมนเทียมมาจากญี่ปุ่นตั้งแต่แรกใช่ไหมนี่เป็นต้นเหตุของการบาดหมางของประเทศสหรัฐกับญี่ปุ่นจริงๆหรือเปล่าเมื่อรอสได้ยินคำถามนี้จากนักข่าวเขาเองถึงกับไปไม่ถูกแล้วความเครียดเองก็เริ่มจะเกิดขึ้นในขณะที่ทางฝั่งของแซมวิลสันที่คอยเฝ้าสังเกตการอยู่ภายนอกทำเนียบขาวก็ได้เจอเข้ากับซามูเอลสเติร์นที่เดินมาเยาะเย้ยเขาครับถึงเรื่องจุดจบของประธานาธิบดีรอสคือแซมวิลสันกับพวกนั้นทำสเติร์นไว้แสบที่บังอาจมาขัดขวางแผนการแรกของเขาในการก่อสงครามเพื่อทำลายรอสแต่ไม่เป็นไรสเติร์นบอกว่าแผนการสองของเขายังไงมันก็สำเร็จเพราะว่ามันได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วแซมได้ยินแบบนั้นไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ครับว่าแผนการที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่แต่ที่แน่ในตอนนี้เขาขอจับกุมตัวสเติร์นก่อนละกันเพราะถึงแม้ว่าชายคนนี้จะฉลาดเป็นกรดมากเพียงใดแต่ความสามารถทางด้านกายภาพของสเติร์นเรียกได้ว่าค่อนข้างจะอ่อนแอเลยก็ว่าได้สเติร์นเองก็เลยถูกจับได้โดยง่ายไม่ได้เปลืองแรงของแซมแต่อย่างใดตัดกลับมาที่ทางฝั่งของรอสกันต่อบ้างหลังจากที่เขาครับโดนนักข่าวบีบกดดันอย่างหนักความเครียดเดิมที่พุ่งสูงขึ้นอยู่แล้วก็มาโดนสเติร์นเปิดคลิปเสียงลับกลางงานที่ตัวรอสนั้นเคยทำกับสเติร์นไว้ในอดีตความเครียดแล้วก็ความโมโหของเขานั้นพุ่งสูงขึ้นจนถึงขีดสุดและเมื่อไม่มีใครทำให้เขาใจเย็นลงได้อีกต่อไป อีกตัวตนหนึ่งของรอสก็ระเบิดออกมา เขากลายร่างต่อหน้าต่อตาสื่อทุกคนครับ ที่กำลังจับจ้องสายตาอยู่ไปทางของรอส ร่างกายของเขานั้นขยายใหญ่ขึ้น เสื้อผ้าขาดรุ่ย ผิวหนังครับเริ่มเปลี่ยนกลายเป็นสีแดง ใช่แล้วครับ ประธานาธิบดีรอสในตอนนี้ได้กลายเป็นเรดฮักอย่างเป็นทางการ พร้อมที่จะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าอย่างไร้สติ แซมวิลสันครับที่เห็นท่าไม่ดี ก็ระดมพลบอดี้การ์ดมาหยุดยั้งรอสในครั้งนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่ากระสุนธรรมดาธรรมดานั้นไม่สามารถเจาะทะลุผิวหนังของรอสได้แต่อย่างใด แถมมันยังทำให้รอสโกรธจัดมากกว่าเดิมอีกต่างหาก เพิ่มเลเวลการอาละวาดครับจนพังทุกอย่างราบกลายเป็นหน้ากลอง การอพยพคนออกจากทำเนียบขาวได้เริ่มต้นขึ้น แซมเองครับที่เริ่มจะเห็นท่าไม่ดี ขืนปล่อยให้การต่อสู้นี้เกิดขึ้นที่นี่ครับ จะมีคนเจ็บอีกมาก แซมก็เลยตัดสินใจจะเบี่ยงเบนตัวของเรดฮักให้ไปสู้ในสมรภูมิอื่น อย่างเช่นสวนสาธารณะครับที่ไร้ซึ่งผู้คน แล้วเริ่มเปิดฉากการโจมตีใส่เรดฮักอีกครั้ง บอกเลยครับว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่ดูจะไม่สูสีสักเท่าไหร่ เพราะอย่าลืมนะครับว่าเรดฮักนั้นมีพละกำลังที่แข็งแกร่งมากๆ ไม่ว่าอาวุธใดๆของแซมวิลสันครับจะถล่มเข้าไปในตัวของเรดฮักเขาเองก็สามารถรับการโจมตีได้ทุกรูปแบบ แม้ว่าร่างกายจะบาดเจ็บมากเพียงใด ก็สามารถเยียวยากลับมาเป็นปกติได้ทุกครั้ง นี่ก็เลยยากต่อแซมมากๆที่จะล้มเรดฮักได้ในครั้งนี้ แซมในตอนนี้ครับเริ่มจะคิดในใจแล้วว่าบักกี้แม่งโคตรมั่ว รู้งี้กูฉีดเซรุ่มเข้าร่างกายดีกว่า ในขณะที่เรดฮักเองก็โจมตีใส่แซมแบบไม่พัก จนชุดของเขาครับที่ทำจากไวเบรเนียม ก็เริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆ แม้แต่เทคโนโลยีของวากันดาก็ไม่อาจจะต้านทานพลังของเรดฮักได้เลย สุดท้ายแล้วครับปีกข้างหนึ่งของแซมก็ถูกเรดฮักฉีกทิ้ง ในจังหวะที่แซมเองกำลังจะถูกบดขยี้ เขาเองครับได้ตัดสินใจใช้ปีกอีกข้างหนึ่งข้างสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ พร้อมกับพลังงานจลน์ที่สะสมเอาไว้ในปีก จิ้มเข้าไปที่กลางท้องของเรดฮักครับ พร้อมกับระเบิดพลังงานจลน์นั้นออกมา เป็นแรงระเบิดขั้นสูง สะท้อนตัวเรดฮักครับล้มลงไปนอนกองกับพื้น เหมือนว่าจะเดี้ยงคาที่ แซมวิลสันเองคิดในใจ มันจบแล้วสินะ แม่เกือบเอาตัวไม่รอด แต่สุดท้ายครับเรดฮักก็ยังลุกขึ้นมาได้ พร้อมกับร่างกายที่เริ่มเยียวยาบาดแผล เตรียมพร้อมจะกลับมาสู้อีกครั้งครับ ในสภาพที่แซมในตอนนี้ไม่อาจจะสู้เรดฮักได้อีกต่อไป สิ่งเดียวที่แซมพอจะทำได้อยู่ก็คือการพูดครับ นี่คือไม้ตายสุดท้ายของแซมแล้วจริงๆ ในการพูดกล่อมให้นายพลรอสคืนสติกลับมาอีกครั้ง เหมือนกับที่เคยทำกับฮักของบรูซแบนเนอร์ในจักรวาลหลักมาก่อน ซึ่งมันก็ปรากฏว่าการพูดของแซมครับมันได้ผลจริงๆ ประธานาธิบดีรอสกลับมามีสติอีกครั้ง พร้อมกับร่างเรดฮักที่เริ่มกลายร่างอย่างช้าๆ เขากลับมาเป็นรอสคนดีคนเดิมอีกครั้งจนได้ เป็นการปิดฉากการต่อสู้นี้อย่างสมบูรณ์แบบทางฝั่งของ ไอ ซี อาร์ ครับได้รับการปล่อยตัวในทันที หลังจากที่พิสูจน์ทราบแล้วว่า สเติร์นครับเป็นคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด ส่วนประธานาธิบดีรอสก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งทันทีหลังจากที่เกิดเรื่องเพื่อให้ประเทศชาตินั้นเดินต่อ ในขณะที่สนธิสัญญาในการแบ่งอะดาเมนเทียมก็ถูกลงนามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเบ็ตตี้รอสเองลูกสาวของอดีตประธานาธิบดีรอสได้ตัดสินใจกลับมาหาพ่อของเธออีกครั้งหนึ่งในคุกเดอะราฟเพราะเธอเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าในตอนนี้ คุณพ่อของเธอได้กลายเป็นคนใหม่แล้วจริงๆ ไม่ใช่นายพลรอสที่ดุร้ายคนเดิม เขาเองก็เลยดีใจเป็นอย่างมาก ที่อย่างน้อยๆครับในเรื่องเลวร้ายที่ผ่านมายังมีเรื่องดีเกิดขึ้นกับตัวเขาอยู่ ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของวาคินทอเรสกันบ้าง หลังจากที่ได้รับการรักษาอย่างหนัก เขาในตอนนี้ครับได้ฟื้นคืนสติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคนแรกที่มาเยี่ยมวาคินก็คือ ตัวของแซมวิลสันนั่นเองครับ ในตอนนี้แซมวิลสันเองก็ยอมรับอย่างเต็มอกว่าวาคินทอเรสนี่แหละ คือฟอลคอนคนต่อไปแบบไม่ผิดแน่ๆ ชายคนนี้ครับมีพร้อมทั้งความกล้าหาญความเก่งกาจด้านเทคโนโลยี วาคินในอนาคตจะต้องไปไกลกว่านี้แน่ แถมแซมเองครับยังบอกข่าวดีกับวาคินได้รับฟังอีกด้วยว่า เขาในตอนนี้ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าจะเป็นหัวหอกครับในการจัดตั้งทีมอเวนเจอร์ทีมใหม่ เพื่อจะรับมือกับทุกศึกที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้า โลกใบนี้ครับต้องมีอเวนเจอร์แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ แต่ช้าก่อนครับใครที่กำลังจะกดปิดคลิปนี้หนังเรื่องนี้มีหนึ่ง End credit ที่สำคัญมากๆ เพื่อนๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ซึ่งก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้นสำหรับเพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบในการฟัง YouTube และมันชอบมีโฆษณาขึ้นมากวนใจตลอดเวลา อย่าลืมนะครับ YouTube Premium ราคาถูกของพวกเรา เริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น เมื่อสมัครแล้วเนี่ยโฆษณาที่สุดแสนจะกวนใจ จะไม่เคยขึ้นมาปรากฏให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย แถมในตอนนี้ครับสตรีมมิ่งถูกลิขสิทธิ์อย่าง Netflix Disney Plus เอช บี โอ Prime และแอปอื่นๆอีกมากมาย ทางเราก็มีพร้อมบริการแล้วด้วย ใครสนใจสมัครครับ ทักมาได้เลยที่ ไลน์ แอดมุมบนหน้าจอ แอท MORBLE อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรากันนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปฟัง End credit กันดีกว่าหนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่คุกเดอะราฟกลางทะเล ณ ห้องขังหนึ่งครับที่ขังซามูเอลสเติร์นอยู่ แซมวิลสันพระเอกได้เดินทางมาคุยกับชายคนนี้อีกครั้ง แซมนั้นพยายามบอกว่าสิ่งที่สเติร์นจะทำในการพยายามจะแก้แค้นรอส มันเกือบทำให้ทั่วทั้งโลกครับเกิดสงคราม และนำไปสู่คนนับล้านอาจจะต้องเดี้ยง แต่สเติร์นครับกลับบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเล็กน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ สเติร์นได้ลองใช้สมองอันชาญฉลาดของเขาคำนวณมาแล้วครับ ถึงความน่าจะเป็นที่น่าจะเกิดขึ้น เขาเองมองเห็นครับว่าโลกแบบเรานั้นมีหลากหลาย ที่เต็มไปด้วยเหล่าฮีร้ายและไวโรสเติร์นกล้าบอกเลยครับว่าแซมวิลสันนั้นจะต้องเหนื่อยอีกมากมายแน่ กับสิ่งที่มันกำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้ แซมในตอนนี้ครับได้ยินคำพูดจากสเติร์น เขาเริ่มรู้สึกหวั่นใจขึ้นมาบ้าง กับสิ่งที่สเติร์นพยายามจะเตือนเขาถึงภัยร้ายรูปแบบใหม่ ที่จะมาเยือนโลกของเราในอีกไม่ช้าแล้ว แล้วตัวหนังครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไป ประเด็นที่น่าสนใจสุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของการตีความ End credit กันดีกว่าครับ สิ่งที่สเติร์นพยายามจะบอกเราก็คือ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลมันมีโลกแบบเราที่เต็มไปด้วยฮีโร่แล้วก็วายร้ายอีกมากมาย นี่น่าจะเป็นการตีความถึงระบบ multiverse หรือพหุจักรวาลที่ซ้อนทับกันอยู่ และสิ่งที่สเติร์นพูดบอกก็คือ พวกเขานั้นกำลังมา นี่เป็นการบอกเป็นนัยๆหรือเปล่าว่าพหุจักรวาลต่างๆ นั้นกำลังจะมาปะทะกัน เรื่องราวนี้ครับอาจจะเชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์ที่เรียกว่า Incursion หรือเป็นการชนกันของจักรวาลต่างๆ ที่เคยมีการกล่าวถึงแล้วใน End credit ของ Doctor Strange Multiverse of Madness แล้วก็ The Marvels กุญแจสำคัญที่อาจจะนำไปสู่การแก้ไขเรื่องนี้ มันน่าจะเป็นการสร้างทีม Avenger ทีมใหม่โดยแซมวิลสัน ผนวกรวมกับหนังเรื่อง Fantastic Four ที่กำลังจะฉายในอีกไม่ช้า และก็เรื่อง Thunderbolt มันมีความเป็นไปได้สูงครับว่าสองหนังเรื่องใหม่ จากจักรวาลมาเวลนี้ จะมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับ Multiverse อย่างแน่นอน และตัวร้ายสำคัญอย่างด็อกเตอร์ดูมครับ ที่รับบทโดยโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์จะเป็นกุญแจสำคัญของสงครามในครั้งนี้อย่างแน่นอน หรือจะเรียกได้ว่า End credit ของกัปตันอเมริกา Brave New World จะเป็นการปูทางไปสู่สงครามระดับ Multiverse ที่เป็นศูนย์กลางของเฟสถัดไปของ เอ็ม ซี ยู ที่เราคนดูเองครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ